สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง อนันต์นกเขาใหญ่ครับผม อี พี นี้ก็ได้มามีโอกาสได้มาร่วมงานแข่ง ต่อนกเมืองกาญจน์ครั้งที่ห้าครับผม วันนี้ก็เอาเป็นเจ้าปิ่นมาครับผม ที่แรกว่าจะเอาเจ้าเพชรโทมา เจ้าปิ่นก็ถ่ายขนใกล้จะสุดแล้วล่ะครับ แต่ว่า เจ้าเพชรโทไปโดนกระเหว่าเข้าครับ ปีกน่าจะหลุดครับผม ก็เลยพักกลัวไม่ไม่เล่นครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวมีใครมาบ้างก็ไปทักทายครับผม สวัสดีครับเซนยงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาตัวไหนมาครับมันนี่
เจ้าลีดครับ
เจ้าจิ้งหรีดเนาะ
ครับผม
โอ้โหมันมันครับผม
จิ้งหรีดครับ
เอาวางไว้นี่ก่อนก็ได้ของผมก็เพิ่งลงมาก็ได้ สวัสดีครับจามัญญา
สวัสดีครับ
เอาตัวไหนมาครับ
เอาไว้พจน์มาครับ
ไวโพสมา
ครับผม
ไวโพส
วันนี้มาถ้าไม่ไม่ได้แต้มมาลาบวช
โอ้ ลาวัวเลยนะวันนี้นะ
<laughs> ลาบวช
อ่า สวัสดีครับจันหมินนี่โอ้มายังไงสายเมืองมาป่าภูเขา
สวัสดีครับ ลองปลาดู
ลองป่าดูเนาะ โอเคครับผมเอาตัวไหนมาครับ
เจ้าเพชร
เจ้าเพชรกับพะเนียดนี่ครับผม พะเนียดสวยงามครับผมของ เจอบ้างยังในสียังไม่ตกเลย
จืบแล้ว
โอ้เจอแล้วบ่
สี่ห้าตัวแล้ว
ที่ อืมแน่นอนแน่นอน อ่ะครับผม เดี๋ยวไปทักทาย ทีมงาน อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์โป๊ะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาวันนี้เอาตัวไหนมา
เอาเจ้าเจ้าร้อนครับเจ้าร้อน้
เจ้าร้อนโอ มากับใครอาจารย์โต
อ่าจันโต
อ่าเดี๋ยวจากสวัสดีครับอาจารย์พล
สวัสดีครับ
อ่าทีมงานมาไงกรุ๊ปครับผมนี่
เออ
เอาตัวไหนมาครับมือนี่
เอาแสนคมมาเออแสนคมเออ
แสนคมมาโอ้แค้นแค้นเลยเนาะ
เออ
อาจารย์ชัยแม่มาด้วยวันนี้
จันชัยไม่ได้มา
มา อาจารย์อาจารย์ชัยกลับบ้านไปเกี่ยวข้าว
โอ้ ยเวลา
ให้ส่งตัวแทนมาฟ้อนอยู่เนี่ยแหละเออแทนเนี่ย
โอ้พอมาเก่งไม่มาเนาะอาจารย์ชัยสวัสดีครับอาจารย์โต
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาตัวไหนมาครับมือนี่
เอาบักสีนวลมาให้เก่าครับ
เจ้าสีนวลเนาะสวัสดีสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เอาสีนวลนางมา
<laughs> อันนี้นี่อาจารย์โตเนี่ย
นี่ นี่เอานี่แซมนี่ค่อยเย้านี่แหละแซมเนี่ย
หาเลยครับมาโอ้เจอ คุณดังครับสวัสดีครับอาจารย์วี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอ่อวันนี้ก็เดินทางมาร่วมสนุกนะครับผมมา
อ่า
เอ่อเรียกได้ว่าเป็น มาพบปะสังสรรค์พูดคุยนะครับผมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในงานแข่งขันต่อนกเขาใหญ่เพื่อการกุศลที่จังหวัดกาญจนบุรีนะทุกคน
อุ้ยนู่นเนี่ย อุ้ย นี่แหละ สัมพอหัวหน้าโต อุ้ย
วันนี้ผมก็เอาเป็นเจ้าคมเพชรนะเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าวันนี้จะมีแต้มหรือเปล่านะครับผมรอลุ้นรอติดตามแล้วกันครับ
ครับผมน่า น่าน่าจะน่าจะมีเตียนเนาะวันนี้หมายสวยนะอาจารย์เนาะ
ครับก็รอลุ้นครับก็ขอให้เข้าร่วม
หมายสวย ครับผม
คิดว่าเข้าร่วมก็คงได้ลุ้นครับ
ครับผม
ก็ขอให้ว่าได้เจอนกก็พอ
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับอาจารย์วิมลในกลุ่มแล้วก็อนันต์นกเขาใหญ่ด้วยครับผมสวัสดี
ครับ ครับมันหมานครับผม
ครับผม
กันนะ
สวัสดีครับเทียนลัง
อ้าว
หาดิโอ้หันหลังเลยสิโอ้โห ทีมเก่าครับ ทีมเก่า หายเพื่อนเก่าหายไปนานครับผมสวัสดีครับเจนลังสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาตัวไหนมา อันนี้
เจ้าคุยครับผม
เจ้าคุยเจ้าเอ่อ เอ็ม สิบหกไปไหนแล้วก็ว่า ตุย
เอ๊ะแมวตะกบไปแล้ว
แมวตะกบไปยังไว้ให้แมวตะกบ
อยู่หลังบ้านนะ
เหรอ
อยู่หลังบ้านมัน ไปเดี่ยวๆเพราะมันกรงมันไม่ได้แซมไง
อืม
ไอ้ไม่ได้คุม
โอ้
ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่
เจ้ากุย เหรอพี่ไอ้ปิ่นก็ไม่เต็มร้อย
แค่ เขาชนแล้วก็มา
อ่าครับเรามาสนุกสนานแหละโอ้เนาะ
เต็มผมไม่เต็มร้อย
งานนี้ต้องสนุกสนาน
ดิ้น
โอเคครับมันมาครับอาจารย์
ครับผมผม
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับมาจากทางไหนครับ
มาจากธรรมกาครับ
ธรรมกามากันกี่ท่านครับเนี่ย
มาสี่ท่าน
สี่ท่านโอ้โหมันมาครับผม
ครับผม
ครับผมฝากครับ
มันมันกันครับ
อันนี้มึงเนี่ยอุ้ยพวกเจ้าคือยังฉี่ลายเลยว่าหน้าตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้อยกระต่ายเฮ้ยกระต่าย
อื
เนี่ยห้อยกระต่ายเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ม เมียนห้อยห้อยเมียปลา
ห้อยกระต่ายนี่ เนี่ยฟางเด้นี่ ยังมาเถียงพานที่ล่ะ
อ่ะครับผมเดี๋ยวยังคอยไปทักทายกันหมู่เพิ่นข้างในครับผม อาจารย์วิทยาศักดิ์
สวัสดีครับอาจารย์
เอาตัวไหนมาครับมันนี่
วันนี้เอาเจ้าแก้วกังวานมาครับงานแข่งขัน
อ๋อ งานแข่งต้องเบอร์หนึ่งเนาะ
ต่อนกเขาใหญ่ครับ
ต้องเบอร์หนึ่งครับผม
การครับ
อ่า
ก็ลุ้นไปด้วยกันครับ
ฝากติดตามนะครับอาจารย์วิทยาศักดิ์เรืองชัย เฟซบุ๊ก เนาะ
ครับ
เพจก็อาจารย์วิทยาศักดิ์เรืองชัย
ครับ
มันมาครับอาจารย์
ครับ
ครับผม นี่ครับผมเจ้าจานโยงก็ยังไม่พังเลยครับนี่ทิ้งทำไมนี่
ยังบ่ได้ถิ่มเนี่ยมันหลุดมันหลุด
หนีบออก หนีบออก อืมจานโยงเอาของแซมพะเนี่ยครับเลิกเที่ยงคืน ใจรักก็ต้องมาครับผม ใจรัก โอเคครับผม ครับผมตอนนี้เดี๋ยวก็ไปรวมพลก่อนนะครับผมพี่น้อง จานเหม็นก็จานโยงก็ตามตูดมาครับผม จานเหม็น จำมายาเดินนำหน้าครับผม โอ้โหนก สุดสอดจดจด สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากทางไหนกันครับเนี่ย
มาจากชลบุรีครับโอ้โหชลบุรี
ชลบุรีโอ้มาไกลปีที่แล้วได้มาไหม
ครับ มาครับ
มาปีที่แล้วก็มาเนาะ
ครับ
โอเคครับมันหมานครับมากี่ท่านครับเนี่ย
ครับ มาสามครับ
โอ้ครับผมมันหมานครับ
ครับผม
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ มาจากชลบุรี
ครับผม
โอ้มันหมานครับผมเอามา
ครับผม
อย่างเลยครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวไปทักทายนี่ครับ ออกกล้องแล้ว <laughs> สวัสดีครับอาจารย์ มากี่ท่านครับผม สามท่านโอ้มาจากทางไหนครับเนี่ย
ไอ้ เพชรเกษม
เพชรเกษมอ๋อ <laughs> งง สวัสดีครับพี่เวียนสวัสดีครับโอ้หน้าคุ้นๆนะเนี่ย โอ้ตัวไหนมาครับวันนี้
เอานกป่า
นกป่ามา
เจ้าทองคำ
เจ้าทองคำโอ้โหมันๆครับพี่
ครับผม
นกเยอะอยู่นะหมายนี้ก็สวัสดีครับอาจารย์เอานกต่อตัวไหนมาครับวันนี้
สายฝนครับ
สายฝนนะโอ้โหมันๆครับ
พี่พี่โปรยปลาย
เอาเขาเขาเกี่ยวกาแฟอันนี้เหรอ
เออ
อืม
ไปดิมีทั้งกาแฟน้ำเต็ม
โอเคครับผม ไปมา มาอาจารย์มา
ครับผม
มารวมพลครับผมเดี๋ยวไปกินข้าวกินน้ำ โอ้มาลงแว็กขิงในงานแล้วครับอาจารย์ เฮ้ยว่าเสียตัว ครับผม
อ่านะครับผม วันนี้นะครับผมพยายามเมมเบอร์พี่อาร์ตได้นะครับผมแต่ว่าวันนี้โซนนี้มีคลื่นโทรศัพท์ ถือว่าโอเคครั้งที่แล้วไม่มีคลื่นโทรศัพท์เลยหากันยากมากพี่น้องครับ นะครับผม หากันยากมากครั้งที่แล้วหากันยากมากครับ
โอ้คนเยอะสวัสดีครับอาจารย์สวัสดี
ครับ จากนั้นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เจอตัวจริง จากนั้นกดกดไฟเห็นไหม
ไฟยัง
บอกกดขึ้นไฟนะ
กดตัวนี้ป่ะ
เออ เออ
ไอ้ยัง โอ้มีวนสิมันเนี้ยมึงอยู่เลยนะ
อันนี้ดูกดให้เราเลย
กดตัวนี้มั้ย
บ่มีไฟมันดับบ่เห็น
อ๋อดับบ่
อ๋อดับบ่เป็นยังเออดับบ่เป็นยัง
นี่งานสดครับทำเพื่อแข่งกันบอลในกันดู
ทำเส้นไส้เลยล่ะ
เนี่ยผมสภาพ
ธรรมดาเนี่ยนกได้กินดีดที่ได้ดีดขันทั้งวัน
บรรยากาศครับผม
เอาได้ได้เรียงได้เรียง
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ ชิดกันหน่อยครับครับ เอามา ผมไม่ โอ้เยอะ
เยอะมาก
แล้วทีนี้แล้วทีนี้
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหเคยติดตามแต่ใน เฟซบุ๊กคนต้องไป
เหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนกันแต่ YouTube ตรงนี้ไม่ได้ทำแล้ว
ครับครับครับ
นี่ครับดูพี่น้องสมาชิกเราเยอะมากครับเยอะเยอะเยอะครับเยอะ เยอะครับนี่ครับ อืมนะครับผม วัน
เป็นร้อยแล้ว ร้อยกว่าร้อยร้อยกว่าได้มั้งมั้งอาจารย์เนาะ
ขออนุญาตชิดๆหน่อยนะครับ มาด้านนี้ครับด้านชิดด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายมือหน่อยครับผมด้านซ้ายมือว่าโอ้โอ้ โอ้ นี่นะครับดูครับทีมงานมวยไปด้วยกลุ่มเด็กไปตรงไหนผมบอกแล้วดู
บังต้นไม้
เออมันต้นไม้มันบังมันนะ
สวัสดีครับบาวันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้วันนี้ได้ร่วมงานแข่งไหมครับวันนี้
ครับวันนี้ก็มาถ่ายทำอย่างเดียว
ผมมาถ่ายทำยัง
โอ้ย
ครับผม
ถ่ายทำอย่างเดียวแต่ว่าก็จะ
โอ้ยนี่ทีมงานมวยกลุ่มเล่นนี่ครับไปตรงไหนนี่
ตามถ่ายน้องๆอยู่เอานกต่อให้น้องๆเล่น
อ๋อ
มีแต่เสียงหัวเราะและเสียงฮานี่
อ๋อครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขยับเข้ามาชิดๆกันหน่อยครับชิดๆกันหน่อยไม่ท้องแน่นอน
นี่ครับนี่ครับ
โอ้หางบัตรรางวัลสุดท้ายนี่ครับ
นี่ครับนี่ครับใบนี้ครับนี่ครับ หางบัตรนะครับผมนี่ครับนี่ครับหางบัตรรางวัลสุดท้ายนะครับผมนี่ครับ
เออตบมือให้หน่อย
แล้วก็
เดี๋ยวถามถามหัวหน้าสนามสิครับปริมาณพวกเราพวกรักนกนี่มีปริมาณเท่าไหร่วันนี้ครับ
ครับ กฎกติกาการแข่งขันเรานะครับเช่นเคยนะครับผมกฎกติกาการแข่งขันนะครับเราจะเดินต่อนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับผมเราจะเดินต่อนะครับผมกติกาเราเหมือนเดิมครับผม ท่านใดได้เฉลยก็ถ่ายรูปครับผมแล้วก็หางบัตรนะครับที่ท่านมีทุกท่านนะครับผมแนบกับตัวเฉลยครับผมว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับผมแล้วก็ เราจะรวมตัวกันขากลับผม สิบสามนาฬิกานะครับผมนะครับให้เลทได้แค่สิบนาทีไหม สิบนาทีนะครับผมแล้วเราจะนับเฉลยรวมกันแล้วครับผม
สิบสามหนึ่งศูนย์
สิบสามหนึ่งศูนย์ครับผมเมื่อเราขากลับเราจะได้ทานข้าวอะไรต่างๆกันเนี่ยครับผม รางวัลเรานี้เราจะมีสามรางวัลครับหนึ่งสองสามนะครับผมนะครับหนึ่งสองสามนะครับผมหนึ่งสอง
นี่ครับโอ้รางวัลเสนียดงามครับผม
ทุกคนที่ได้นกเฉลยนะครับจะมีรางวัลพิเศษให้นะครับ
ตั้งไหนครับสวัสดีครับ
นะครับ
มาจากชลบุรีครับอาจารย์
คนที่ได้เฉลยนะครับผมถึงท่านจะไม่ติด
ท่านชมโอ้
บ้าวหยองครับผม
หนึ่งสองสามก็แล้วแต่แต่
บาโอบาหยอง
ครับผม
ทุกท่านที่ได้เฉลยนะครับถือว่าท่านมี
ครับผม
เฮ็ดแล้วเมื่อคืนนี่ครับ
ความสามารถนะครับผม
โอ้
ตีสามตี
เราจะมีรางวัลพิรางวัล
ตีหนึ่งหัวตะไซค้อนครับ
รางวัลพิเศษนะครับผมไม่
อ่า
เกือบบ่ทันครับ
เกี่ยวกับหางบัตรนะครับผมแต่หางบัตรท่านจะได้ที่ลงทะเบียนท่านจะได้จับทุกคนนะครับผมและท่านจะได้ของรางวัลกลับบ้านทุกคนแน่นอนครับผมผมรับประกันนะครับผม
ครับผม นี่
การแข่งขันนกเขาใหญ่ครั้งที่ห้าผมถ้าไม่มี พี่น้องเรามาร่วมมือกันครับมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับผมไม่ว่าคนใดคนหนึ่งครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันแข่งขันครั้งนี้นะครับผมและขอให้ท่านทุกท่านนะครับต่อนกอย่างมีความสุขนะครับผมนะครับ
ครับผม
สนุกในการต่อนกเขาใหญ่และใช้ชีวิตในแบบของเราครับผมโอเคครับ
โอเคครับ
เดินตามสบายครับผม
<laughs> ไปครับผมปล่อยตัวแล้วไปกินข้าวกันมาเข้า
ตามสบายเลยครับผมชอบต้นไม้ต้นไหนเปต้นไหนตามสบายเลยครับผม
แล้วข่าวกัน เหรอ เฮ้ย
เอากาแฟด้วยนะ
แล้วกาแฟครับ
ใครกินข้าวอิ่มแล้วก็เปไปด้วยครับเปด้วยครับผมอร่อยมากครับ
โอเคครับผม อ่าวันนี้
จอยเอากินข้าวยัง
ยังเลยยังไปเอากินข้าวเนี่ยสวัสดีครับน้องเออชื่ออะไรนะน้องมุ้ยเนาะ
มุ้ยครับ
ครับผม
ทีมงานทะเลบกครับออฟครับทะเลบกครับ
อ่า ออฟครับ ที่เจอกันวันนั้นใช่ไหมโอ้แน่นอนครับผมนี่เจอน้องๆที่นะครับที่ต่อที่บางเลนเนาะวันนั้นเนาะ
ใช่ครับผม นี่ลุงปอนทะเลบกครับ
ใช่ครับผม
ไหนครับ
นี่ลุงปอนทะเลบกกินไม่มองใครเลยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอ่าครับผมมันๆครับเดี๋ยวผมไปกินข้าวเหมือนกันครับผมครับผม
มาพี่
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับมันๆครับผมโอ้สุดยอดเลย ครับผม สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ มาจากไหนครับนี่
จากรังสิตปทุมธานีครับ
โอ้ครับผมครับผมกับใกล้กับผมหน่อยนึง
ครับผม
หวานๆครับอาจารย์
นกนกขันก็ดีใจแล้ว
เจ้ครับผมครับผม
ครับหัวใจรักอันเดียวกันพวกเขา
เออแม่นครับผม
อยู่ใส่กับไป
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ มาแข่งกับเขาไหมครับเนี่ยมาแข่งมาจากทางไหนครับ
ทำม่วง
ท่าม่วงโอ้ครับผมมันๆครับ
ครับครับ
แต่หัวหน้าโยงเอาใส่วะ นี่บอก
เนี่ยครับรออบต
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ นี่เจอกันในเฟซนี่มาเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยอะไรนะอะไรเอสลันลา
ครับผม
ครับฝากติดตามด้วยนะครับทาง เฟซบุ๊ก น้องเขาก็เอสลันลาครับผมครับสวัสดีครับมันมาครับ
ผู้มังเลย ผู้มาไกลด้วยเนี่ย
โอ้ไม่ไหวดิ
ครับผมนี่ก็มีงานเสียงก็มีข้าวมีน้ำเลี้ยงนะครับผมนี่ นี่นี่อะไรครับอาจารย์ โอ้ต้มต้มต้มผักกาดครับ
กาดครับอันนี้เป็นข้าวต้ม
ข้าวต้มครับผมใครอยากกินข้าวต้มก็มาได้ครับผมมี มีปลาผัดผักกาดครับมีข้าวเลี้ยงครับผม
มีข้าวเหนียวหมู
มีข้าวเหนียวหมู
อันนี้เป็น
มี
จุดนี้จะเป็นอาหารกลางวัน
อืม นี่ห่อห่อไว้กลางวันเลยแล้วนี่แต่กลางวันก็มีเลี้ยงอีกใช่ไหมครับนี่
ก็ถ้ามัน ส่วนมากคนจะไม่ค่อยมากินแล้วเพราะข้าวเหนียวออกไปถ้วยใหญ่ๆแล้ว
อ๋อใช่ครับใช่ครับ โอเคครับผม
ครับ
มีครับมีข้าวมีน้ำเลี้ยงครับผม นี่ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ กงรางวัลที่หนึ่งมั้งเนี่ย
ปิดท้ายด้วย
ครับผมกินข้าวครับอาจารย์
อาจารย์ได้อะไร
โอ้ยกินขั้วหนูก็พอแล้ว
โอ้อะไรนะ
ขั้วหนูครับขั้วหนูโอ้ขั้วหนูอย่างเดียวก็พอแล้ว
มีทุกอย่าง
ครับผมครับขั้วหนู
มีทุกอย่างครับนี่ครับ
ผมกินอย่างเดียวก็พอแล้วครับนี่เออ
นี่ยอดดูกับข้าวเราครับนี่ดูครับดูนี่ดูปลานี่นี่
ครับผมครับ อืม
เน้นเน้นเน้น
ดูปลาเน้นๆเลยครับนี่
นี่นี่นี่
เน้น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 
เออครับผม
ผู้ใดอยากครับนี่
กับข้าวเขาดีกับข้าว
เออ
ว่าหนูงานแข่งเมืองการ
เขาดีครับผม
ครับผม
นะครับ ผู้ใดอยากครับเชิญมาได้เลยครับ
อ่า แมนครับผม โอเคครับอาจารย์ยิงยัง
ยังครับ
นะไปไปหาจะกินครับ
เดินไปเยี่ยมมันเองก็
โอ้นี่ครับผมรางวัลหลากหลายครับ
ดีนะวันนี้แซงขาวนี่มาถ้าเกิดใส่ช้างดาวมาเดินลุยวันนี้
<laughs>
ร่วมมาร่วมจานเขาได้ติดตามแต่ในใน
เออ เอฟ ซี เป็นหลายนะ ร้านครับไปทางไหนเนี่ยไปทางไหน
เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนครับ
เราเดินทางนี้เหรอครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปทางนู้นนะ
ครับผม
ภาพหมายครับปล่อยตัวแล้วครับผมก็มามาจากหลายทิศหลายทางครับผม
พอก็เรียกควักมือไปทางนู้น
เออเขาเรียกไปนู่นไปกินข้าว กาแฟน้ำ
เอ็งเตียรถให้อ้ายแล้วเนาะ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับมาจากทางไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพ โอ้ครับผมมาสองท่าน
สองท่าน
ทาง มาได้แล้วเนี่ย <laughs> ครับผมใจรักเนาะใจรักมาได้หมดนะ
ใช่
ครับขอบคุณครับมันๆครับผม
กำนันเช่นกันครับ
ครับผม สำหรับเอ่อ อาจารย์ท่านไหนก็ทักทายไม่ถึงก็อย่าว่ากันนะผมมา วันนี้ก็ไม่ได้เดินทั่วถึงครับผมพี่น้องจะกินข้าวครับข้าวหนู หลังจากมีข้าวหนูครับผม ก็เดี๋ยวไปเข้าหมายแล้วกันเลยครับผม เนาะ นี่ครับผมโอ้เสียนโยงหมานแล้วครับผมหมานงานแข่งแล้ว เสียนโยง เสียงไหนเสียนโยง เสียงโตละ
ครับผม
โอ้
โอ้กว่าจะได้ลุ้น
พี่ โอ้โห
เยี่ยวจะหยอด
<laughs> อย่างแต่คนยังมาเนาะ <laughs> เพราะแต่คนเดินมาครับคนเยอะของผมก็เข้า
มันเข้าสองรอบแล้วคนเดินมามันออก
ผมก็เข้า
ได้
ผมก็เข้าคนเดินมานกดีดออกพอดี
โอ้คิดว่าอาจารย์นันได้นะเห็นครูใส่กันตอน
ตอนแรกคู่เลยคู่พร้อมพร้อมของเจ้าล่ะ
ได้แล้ว
วันนี้ ไอ้ ดอกปิ้นก็บ่ค่อยลินเอาเพื่อนบินก็ได้ครับผมรอย้ายไม้ครับผม
ใครโทรมา
โอเคครับรอลุ่นไม้ไหมครับ โอ้ครับผม ดุกปลาฟาดงกับเส้น โยมนะครับผม เส้นโยงเราเอาครับขนาดวะ หมาหน่อยดิ เส้นโยงหมาแล้วครับผม บุกปลาฟาดงมาขนาด เส้นโยง หมาแล้ว ของผมก็นกเข้าอยู่ครับผมพี่น้องแต่ว่า คนเดินมาพอดี นกเลยดีดออก แต่หกแต่ว่าไปไปนี่ครับ ไม่คนยังมันอยู่นี่ คุณ นกขันอยู่คุณ มันเป็นคล้องตัวนี้ เป็นคล้องตัวนี้ ใส่ได้ปะล่ะ ใส่นอกสีแล้วเนาะนี่ ใส่บ่ยังใหม่ ใส่บ่ยังใหม่
ผี
นกมันบินมาแต่ผีเด้ มันบินมาแต่ผีเด้มันไปพุ่นอ่ะ ฮะ เออ เนี่ยใส่เบื้องต้นจังสี่ที่ก่อน ใส่เบื้องต้นสี่ที่ก่อน ใส่ที่ล่ะ ใส่ยักใหม่เขาไปอยู่นี่ ไปอยู่แถวนี้ก็ได้อยู่นี่ขนาด ใส่ใส่ยักใหม่หนึ่งไปอยู่แถวนี้เดี๋ยวขอยจะไปใส่จังหมด เออ เดี๋ยวขอยจะไปอยู่ ทั้งผู้จะมาอยู่ตรงกันยังไงเด้อเดี๋ยวขอยจะไปใส่ทั้งหนาว อืม ครับผมโอ้ตอนนี้ก็กินข้าวเที่ยงแล้วล่ะครับ อย่าลืมทายครับผมกินข้าวเที่ยงก็ได้ กินอิ่มแล้วคือพ่ออยากทายครับผม ก็ บ่หมานนะครับผมบ่หมาน มือนี้บ่หมานเลยครับนกเขาร่วม อยู่สองรอบครับผมก็ รอบแรกก็ดีดออก เขามาบ่คู่บ่ยังก็ดีดออกครับ รอบที่สองเขามากำลังสิ คู่สิหยัง กับคนมาซองครับผม คือยังว่าน้องงานก็สิว่าเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นก็ คิดว่าเป็นนกป่านกหยังเพิ่นก็เลยสิมาหาต้นไทรนะมะ นี่ครับคนหมานก็โอ้ กินเป๊ปซี่ เย็นฉ่ำเลยครับให้สัมภาษณ์นะครับจันยงไปไหนรวมความรู้สึก
สบายใจ ฮะ
หมานงานแข่งนี่เป็นยังไง
สบายใจมากเลยมื้อนี้
โอ้
มีความรู้สึกสบายใจมาก
โอเคสบายใจครับ
อืม
โอ
รอบที่แล้วกินแห้ว
้ โอ
รอบนี้ยังโอเคแล้ว
้ ยังพอมีแต้มติดไม้ติดมืออยู่เนาะ
ถูกต้อง
ใครเนี่ยอยู่
ส่วนจะได้ก็โอ้หลายชั่วโมงกันแล้วครับ
อืม บ่ถึงชั่วโมงคือมันบ่ถึงชั่วโมงดอก
ฮะ โดนเติบรู้
ความรู้สึกว่ามันโดนซื่อดอก
อืม
ความรู้สึกมันเฮานกเขาแล้วมันความรู้สึกมันว่า ยามไหนมันจะเหยียบมันสินะ ก็ดีดออกสองรอบสามรอบนะ สองรอบ เจ้าจิ้งหรีด เส้นโยงกับม้านะครับผมทำบ่ให้ทำผิดหวัง เริ่มเก็บปลาภูเขา เรื่อยๆแล้วครับผม เจ้าจิ้งหรีด จากที่พวกคอยมันเลยตะกี้ สมือก็ เริ่มเรียนรู้การใส่ออกปลาดูๆเนาะ
พอได้คำขาครับ
เริ่มเรียนรู้การใส่
พอได้ พอได้ไปเลี้ยง
เริ่มเรียนรู้ค้อนก็เริ่มใส่ได้ใส่เก่งตะกี้โอ้ คือยังว่าล่ะ อยู่มันอยู่ที่การ
ตะกี้สายเมืองตะกี้สายเมือง
สายเมืองนี่ของเขาเนาะ สายปลาจำไรกับแห้ว พอออกปลาดูๆมันก็เกิดการคืออ่านหมายอ่านค้อนอ่านอย่างเก่งมันก็
ครับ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 
สุดยอดสุดยอด
แมนครับแมน
เออแมนแมน
เอาพวกปลาไปต่อสายเมืองบ่ได้เด้ไปไหน
อ่า หนหวย
ฮะหนหวยเด้
ไปเก็บสายเมืองเลยเก็บเป็นหาหกผู้เลียวบาทนะ
อืม
เอออยากไปปลาเดี๋ยว เนื้อนกปลามันได้ยากเนาะ เดี๋ยวไปหาสัมผัสจันโต้กัน
ต้นไปที่หาต้นเขาไปแง่เขาเขายืนต้นเดียวกลางทงต้นแต่
ต้นแต่นี่พุ่ม
ลงลงลง นกเกาะนกเนาะเข้าไปก็จะนกคู่เลยเนาะ
ได้หมาน ได้หมานละคือโมซะเนาะโอ้ ได้หมานคือโมซะเนาะ
สัมผัสคือตัว
เป็นไงครับอาจารย์โต
วันนี้
สวัสดีครับหมานปะ
วันนี้ไม่หมานนะครับ
ไม่หมานเลย มีนกเขาร่วมไหม
ร่วมตัวหนึ่งก็ไม่สู้
ตัวหนึ่งไม่สู้
อีกตัวหนึ่งที่สู้ก็ คนมาหาเห็ด
เอา
บินมาหาของอาจารย์โต
มีคนมาให้เด็ก
ครับ
โอ้
เสร็จอาจารย์โต อาจารย์โตได้
นี่ครับจันจันโตจีแต้มสองสวัสดีครับสองแต้ม
สองแต้มครับครับ จะเลยเจ้าซีนวลครับ
เจ้าสีนวลคือเห็ดแถมมือนี่ไหม
หมานหมานหมาน
บ่บ่เสียหนาบ่บ่เสียคาเลี้ยงไว้
เออว่าเสียค่าเลี้ยงไว้เลย ของแท้เลย
ซีนวลของแท้ ไปน้ำแดงกับเจ้าซีนวล
เออไปซื้อน้ำแดงกับเจ้าสีนวลนะบ่ค่อยได้เนาะไปทำกันเนาะมารอบนี่โอ้มาเอาให้พ่อ
ขายเลย
เออมาให้พ่อฉายเลย เออ
ไปไม่ได้แห้ว
เออ
เข้าหวานด้วย
ไปบ้านเออไป
อาจารย์หน่อยนะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อ่าอันไอ้นี่
อาจารย์ปีชา
ปีชามั่นจิตนี่
เออ
เห็นแต่ใน เฟซบุ๊ก เพิ่นอยู่
เออยามันจิต
หมานมาครับนี่
โมครับคนหาเห็ดกวนครับ
โอ้ แต่เพิ่นต่ออยู่ใส่ข้างทางในเมืองหมดละแม่นบ่
มุดประการครับ
ฮะ
มุดประการ
โอ้สมุทรปราการ
ครับผม
เห็นเพิ่น กด ไลค์กดอันนี้ให้อยู่คอมเมนต์เพิ่นอยู่
บ่ค่อยเล่นปลามีปลา
แม่กระซาบ่
โมผมอยู่แถวพระสมุทรเจดีย์
อืม
เอาไปเลย
ฟังพุ่น
แม่น
ฟังเจดีย์ฟังบางมกด
แม่ง
ก็มาเรียนพี่ล้านั่งนั่งเมืองน้องๆเมืองกับมีเหรอวะหมู่ผมก็ออกมาเรียนที่บางเรื่องบางเล่นพี่ดิ
มันต้องมาเป็นทีมถ้ามาคนเดียวมันม้วน
แมนครับแมน
มันต้องมาเป็นทีม
ไก่ มันวางไก่
แมน
แล้วแต่ถ้าถ้าอยู่ฟังเนี่ยมันก็แลนง่ายอยู่หั่นดูการฟังไอ้เนี่ยออกเวแลนจอมทองมาเลยทะลุมาเลย
แมนครับ
มาล่ำสองมาเลย
แมนคือตั้งดวน
มาล่ำสองมาเลย เอาไก่
เดี๋ยวสัมผัสเพิ่นทั้งปีกันเด้อ
แต่ว่า
เอาสัมผัสคนไกลๆกับพ่อล่ะ
พี่ชายผมไปไหนอ่ะ เอามายัง
เป็นไงบ้างครับอาจารย์หมานไหมครับ
เฮลครับ
เฮลเดินถึงไหนครับ
ไปถึง ไอ้บ่อน้ำข้างบนนู้นนะ
อ๋อ ผมก็เหี้ยวเหมือนกันเป็นไงบ้างครับอาจารย์คนนี้ ไม่เหี้ยวเหมือนกันโอ้เหี้ยวสามคนเลยผมก็เหี้ยว ยังก็ยังดีที่ยังมีทีมงานได้อยู่ เดี๋ยว สัมภาษณ์ลูกพี่ก่อน เป็นไงบ้างครับจันมิน ฮอตใส
โอ้พุ่นแล้ว
ที่
เขาเลี้ยงมั่วบุญ
ที่
โอ้เห็นนกต่อปานเห็นผีเอาเลย
เอามาน่าสนุกสนานเนาะ สนุกสนานไป ครับสนุกสนุกเดินสนุก เหรอ เป็นไงบ้างครับอาจารย์ปัญญา
ไม่หมาเลยเข้ามาก็ดีดออกเข้ามาก็ดีดออก
เหรอทำไมมันดีดอ่ะมันติดสปริงเหรอ
มันเหมือนเหมือนนกเคยเห็นมันเนี่ย
เหรอ
พอสภาพปุ๊บไปเลย
ที่เคยเห็นปะเนี่ยเนี่ยเขาได้ตั้งหลายเตี้ยมเลย
เหรอ
สามเตี้ยมสี่เตี้ยมคนมาทางนี้เขาก็พายมาคนละเตี้ยมละเตี้ยม
ไม่ได้ไม่ได้เลย
เหรอ
ก็หมานอาจารย์โตเนาะ
เออนกนกก็หมานนกก็หมาน
อาจารย์โต
โอเคครับ
ผม
ไปหากินข้าวครับไปหาจะเป็นลม
ไปไปยังกินนะ
กินแล้วกินแล้ว
อาจารย์โตเซลอีก
พี่พี่ปัญญา วันนี้ม่านหรือคนม่านวันนี้
เออ
นี่คนหมาน
วันนี้วันนี้เขามีแก้มไหมเนี่ยต้อง
คนหมาน
เออ
เนี่ยไม่หมานแล้ว
เออ
กูได้ไปด้วยกันไม่เคยได้ไง
โอเคครับผมเดี๋ยวรอ รอเขา ประกาศรวมตัวแบ่งแขกแขกรางวัลครับผม ค่อยไปถ่ายที่นู่นทีเดียว โอเคครับ